คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยกลับมาแล้วกับโคตรบ๊อบ Channel วันนี้มาในเกม Legend of Perseus นะครับผมนะ โอ้โห ภาพโคตรสวยโคตรเดือดเลยวะแค่เข้าเกมมายังไม่เล่นก็อยากเล่นแล้วตอนนี้ไปแล้วครับผมทุน ห้าพัน bet ห้าสิบ ห้าสิบหมุนอีกเช่นเคยนะ โอเคครับผมลุยกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับผมนะ ดูซิว่ามันจะล้มอันดับหนึ่งได้ไหมนะครับผมนะวันนี้ มาคูณสิบห้าดอกนี้โอ้ตัวใหญ่มันสามารถแตกสองตัวได้เหรอครับเฮ้ยสวยเลยอย่างเงี้ยไปฮะเงินรางวัลก้อนโตดอกแรกมา สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เออไปฮะอือหือไหดอกนี้คูณสามแล้วยังไงไปกันต่อดอกนี้ scatter ขาตัวเดียวหรือเปล่าหรือสี่ดอก <coughs> โอ้ยไออีกแล้วขออภัยด้วยนะทุกคนเออทุกคนได้ดูข่าวนี่กันไหมข่าวมนุษย์ต่างดาวกันนะฮะโอ้โหเป็นที่น่าแปลกใจตื่นตาตื่นตระหนกกันมากเลยสำหรับโลกออนไลน์ในตอนนี้นะเพราะว่าคนที่ตุรกีเขาบอกเขาเห็น ยู เอฟ โอ ทุกคนโอ้โหเดือดว่ะแต่จริงๆผมไม่อยากเห็น ยู เอฟ โอ ผมอยากให้แบบมีซอมบี้มากกว่าน่าจะมันนะผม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 อยากทำเหมือนหนังอะที่แบบว่าเราเดินเข้าไปห้างแล้วเราหยิบอะไรก็ได้โอ้โหเพลินนะ <chuckles> แค่คิดก็สนุกแล้วนะ <coughs> เอ้ยมาเลยสามสิบหกหมุนตอนนี้อยู่ที่ แปดพัน อยู่เลยน่าจะไหวไหมเนี่ยไอ้หนูแต่ภาพเกมนี้มันเท่ดีว่ะเออมันได้ feel เหมือนกันนะได้ feel จัดเลยอืมเห็นแล้วก็อยากเข้าเกมไปเล่นสักเกมหนึ่งเลยเกมอะไรก็ได้มันๆสักหน่อยแบบดนตรีแม่งก็อี epic อะเออไปเข้า God of War เลยไปสักหน่อยไป <chuckles> อ๋อคูณหกดอกนี้ยังไงฮะไหลกับคูณต่อหรือเปล่าไม่เป็นไรแต่ถือว่ามันคูณมาดีนะแบบว่าใช้ได้อ๋อเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วอ๋อมันจะคูณไม้ที่สองเท่านั้นโอ้ไม้นี่หกพันเลยว่ะเฮ้ยเดือดว่ะเหมือนไม้แรกก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหมถ้าแบบมีคูณห้อยอยู่แต่ถ้าไม้สองแตกก็คือได้คูณที่นับไว้เออสวยอยู่มาดอกนี้คูณสิบสามเลยโอ้แล้วมาอีกดอกนี้ไปครับโอ้โหถ้ามันตอดแตกอีกดอกนึงนี่คือคูณยี่สิบเอ็ดเลยนะโอ้โหน่าเสียดายครับผมแต่ดอกนี้เข้ามา สองพันเจ็ดร้อย จะได้อยู่โอ้ปีศาจทะเลว่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่ตอนแรกผมเห็นไอคอนเกมผมนึกว่าตัวเหี้ยอะไรนะก็แบบมองไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนึกว่าปูตอนแรกอะปีศาจปูอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่ะเป็นปลาหมึกนะ พันเก้า ดอกนี้ยังไง ไหลมากับไหอีกคูณสิบแปดเป็นร้อยแปดสิบแล้วยังไงดอกนี้มา ร้อยแปดสิบอีกเช่นเคยแล้วคูณยี่สิบสองตอนนี้จัดมาเน้นๆอีก สองพันหกร้อย ฮะ ไหลไปต่อ หกร้อยหกสิบ โอ้โหไม้นี้มันแตก ห้าพันหกร้อยสิบสอง บาททุกคนเอาเรื่องอีกแล้วครับ super mega ออกรัวๆเลยว่ะ สองหมื่นสองพัน แล้วแป๊บเดียวเอง โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยยังไงสัตว์ประหลาดอุ้ยได้เฉยแตกได้ไงวะเมื่อกี้งง <laughs> ผมก็ไม่รู้ผมก็ซุยๆมั่วๆตามน้ำไปนะ เออเราไม่สายหาข้อมูลเราสายมันอย่างเดียว สายสนุกสายมันอย่างเดียวดอกนี้สวยๆ สามพันฮะ กูอยากรู้ว่าม้ามันแพงเปล่าวะยังไม่เคยได้ม้าเลย สามพันเจ็ดร้อย เนาะดอกนี้สวยๆไป ไปฮะสิบห้าหมุนสุดท้ายมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ เออ สองหมื่นห้าพัน แล้วไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะเพื่อน <coughs> เอาหน่อยสิบหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อนเฮ้ย สิบหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อนเฮ้ยยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน สามพัน ดอกนี้แล้ว โอ้โห เจอะอุ้ยไหมาสวยดิตัวแพงดิ สวยดิอย่างนี้ เออไปยาวๆ อือหือ สามหมื่นแล้วทุกคนเอาอ่ะ โอ้ scatter ขาดตัวเดียวอยู่แล้วฮะ มา สามหมื่นโอ้โห เอาหน่อยเพื่อนสามหมื่นสุดท้ายยังไง จบที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ยังไหลมารัวๆกับคูณสิบสามนะ โอ้โห โอ้โหเอาเรื่องจัด โอ้โหขาดดาบแถวสาม น่าเสียดายจัดเลย เอาหน่อยเดอุ้ยคูณเก้าดอกนี้ยังไงล่ะฮะมาเลยครับผมอีก โอ้โหโอ้โหดูคูณทุกคนดูคูณดูคูณ ดูคูณดูคูณหืม เน้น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 แต่ละดอกคือเน้นเน้นนะดอกนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าบาท เอาเรื่อง มาครับผมคูณสิบสี่ดอกนี้ยังไงไปฮะ สี่พันสี่ร้อย แล้วยังไงต่อโอ้โหไม่ไหลต่อแต่ดอกนี้สวยฮะ ขึ้น สี่พันห้าร้อย ดอกนี้เอ้ยไม่ใช่แตก สี่พันห้าร้อย ขึ้น สี่หมื่น เรียบร้อย สุดท้ายแล้วเอ้ยมาสุดท้ายยังไงฮะ มาเด มาเดฮะคูณสิบห้าดอกนี้สามร้อยบาทแล้วยังไงเคดอกนี้มาคูณอีก ห้าพันสี่ร้อย โอ้โหจะ ห้าหมื่น แล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะจบที่ สี่หมื่นแปดพัน ว่ะได้อยู่เหมือนกันทุกคน โอเคยังไงฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วเจอกันครับขอให้ทุกคนโชคดีฮะ